เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวขายรหัส ROV นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ในราคาแค่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ กับรหัสที่เป็นผู้เล่นดีแลกนะครับ แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย เม็ดส้มเลยนะครับ และก็เป็นอดีตผู้เล่น Glorious Ruler ผู้เล่นที่มี rank top ห้าสิบ คนของประเทศไทยนะครับ skin ตำนานเยอะมากๆ สองร้อยยี่สิบสอง ตัวและ skin rare โคตรเยอะเลยครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นของคุณในราคานี้เลยดังนั้น ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เบื้องต้นเรามาดูที่ข้อมูลหลักกันก่อนนะครับ ไอ ดี นี้ฮีโร่ หนึ่งร้อยแปด ตัว skin สามร้อยสี่สิบแปด skin จำนวนแมตช์และก็ win rate อัตราชนะก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นอดีต Glorious Ruler ด้วยโปรไฟล์เป็นกรอบเรืองแสง มีกรอบเรืองแสงอีกกรอบหนึ่งคือของวูคองนะครับ อันนี้ก็จะได้ไปด้วยเลยนะฮีโร่หลักๆที่ ไอ ดี นี้นิยมเล่นเป็นวูคอง Evo เวลตันเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเนี่ยตามนี้เลยครับ ของแต่ละตัวละครนี่คือความชำนาญเลยนะครับ ถัดมาคือข้อมูลสถิติการเล่นก็มีสกอร์ เอ็ม วี พี Legendary ตามด้านบนที่คุณผู้ชมได้เห็น ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Mode และโหมดอื่นๆ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ แล้วก็ฉายาสมรภูมิอย่างที่ผมบอกดีแลกของ ไอ ดี นี้เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดจนได้เม็ดส้มมานั่นเองนะครับ สถิติตรงนี้เนี่ยจะโชว์อยู่ตลอดนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไปเลยสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป อ่ะ โอเค ไปต่อกันที่ในหมวดของฮีโร่และ skin อย่างละเอียดนะครับ ฮีโร่ภายใน ไอ ดี ROV ตัวนี้นะครับ ผมพูดสั้นๆเลยคือขาดแค่ทาชิตัวเดียว ถ้าคุณผู้ชมซื้อ ไอ ดี นี้ไป rune มันครบอยู่แล้ว มันไม่ต้องปั้นเพิ่ม ดังนั้นซื้อ ไอ ดี นี้ปุ๊บ เก็บเหรียญอีกนิดหน่อยซื้อทาชิตัวละครจะครบทุกตัวทันทีครับ ถัดมาคือ skin นะ skin ไอ ดี นี้ปริมาณคือเยอะมากๆครับ เยอะไม่ไหวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูตั้งแต่ skin ที่มีแล้วนะครับใน ไอ ดี นี้ เรามานับกันตั้งแต่ skin Evo ของวูคองนะครับ ไอ ดี นี้ปั้นไว้ที่ Evo Level ห้า นะครับสำหรับวูคอง Food Monkey ซึ่งคุณผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปได้ไปเลย ไม่ต้องไปปั้นเพิ่มเลยครับ ตันเลยนะฮะ และถัดมาเนี่ยก็มี skin ระดับ Mythical อย่าง Turen Spellblade Master ด้วยนะครับ หรือ Turen กระบี่ที่เราเรียกกัน อันนี้ได้ไปเลยไม่ต้องไปสุ่มสักบาทเดียว เลื่อนลงมาก็จะมี skin Limited skin Legend ต่างๆ อีกมากมาย Ultimate Skin ก็มี Last มวยไทยก็มีครับ skin อารัมไทย skin Legend skin Ultimate ล่าสุดอย่างเทวนาถฟ็อกชายไมเดนสงกรานต์ของทูเรนและ skin Legend ต่างๆ คุณผู้ชมท่านใดที่ดูไม่ทันแนะนำให้ปรับภาพเป็น เอช ดี และกด Stop นะครับ เอฟ เอ็ม วี พี ของฉี Ultimate Skin คาเฟนี่มาลอดนะครับ skin Legend ต่างๆ Evo ของ Narcos Cybercore Level ห้า แล้วด้วยนะครับ และในส่วนของ Evo Butterfly Level สาม ไปปั้นเพิ่มเติมได้เลยนะ ถัดมาเป็น skin Legend Ultimate Skin อีกค่อนข้างเยอะมากๆ คิวลงคิวเลนตำรวจมีหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เลื่อนลงมาเนี่ยจะหมดแล้วนะครับสำหรับ skin Legend ถัดมาเนี่ยจะเป็นในหมวดของ Limited Heroic บางส่วนแล้วก็มี Esteem Limited หายากๆ Mythical Skin หายากๆเนี่ยลองดูนะครับ เบื้องต้นมี Esteem ของลิเลียนาที่หายากมากๆ Limited ของ Richter Space Ronin ไอ ดี นี้ก็มีพร้อมกับชุดแต่งในด้านของสีผมและอาวุธด้วยนะครับ ได้ครบเซตไปเลย และก็มีในส่วนของ Mythical Skin เทวนาถ เอฟ อี อี เอ็กซ์ หนึ่ง Silver Wing เป็นหนึ่งใน skin ของเทวนาถที่หายากที่สุดได้ไปเลยนะครับ เลื่อนลงมามี skin ในเทศกาลวาเลนไทน์ skin Limited ของลาวิลี่เด็กสตราอุลตร้าแมนฟลอเรนติโนก็มีนะครับ Limited ของดินแลกนะครับ Limited ของดาซี่ร่าง Interstellar Conceal นะครับ อาร์ วี ครบรอบ สอง ปี Limited ของ Omen Moonlight เนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ Miracle Skin ของลิเลียนาคิวเลน Emperor Blade Master ร่างอวกาศนะครับ มี Interstellar ของดาซี่แล้วก็ไม่พลาดที่จะมีของเวเรสไว้ด้วยนะครับ ได้หมดเลยนะ Miracle Skin ของ Rippo Mechanic Zero จัดไว้นะครับ มี อาร์ วี เอ็กซ์ Bleed อย่างคุโรสกิอิจิโกะด้วยนะครับ เอ ซี สองพันสิบเจ็ด ของ Sadis Halloween Scream ของ Maloch รวมถึง Hayate Galaxy N นะครับ เป็น skin ที่หายากที่สุดของไฮยาเตะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ใครที่ได้เป็นเจ้าของคุณก็จะได้ skin ตำนานตัวนี้ไปเลยทันทีนะครับ อ่า เลื่อนลงมาจะเจอกับ skin Limited ตัวอื่นของไฮยาเตะจัดเต็มครับ มี Limited Valor Pass ของมูหลาน Limited ของ Iris Summer Bass นะครับ และ skin ตำนานของมูหลานเนี่ย ทั้งมูหลาน Cybercore Lawrence ร่าง Esteem และก็มี Limited Cerulean Awakening ด้วย และก็มี อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach อย่างเบียคุยะนะครับ skin ตำนานในตระกูล อาร์ วี เอ็กซ์ Bleach นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปถ้าชอบเล่นมูหลานนะครับ เรียกได้ว่า skin ตำนานอัดแน่นให้คุณเลือกเลย และก็ยังมี skin Limited ของวีล่าของ Supreme Violet skin ครบรอบ หนึ่ง ปีของ ไว โอ Halloween ของ Selfish และ skin Supreme อื่นๆอีกมากมาย Miracle Skin ของ Selfish Cybercore Toxic Sting รวมถึงมีทูเรนกระบี่ก็ไม่มีไม่มีทางที่จะพลาดตัวนี้นะครับ Butterfly the Phoenix นะครับ เป็นคู่หูดูโอกันสำหรับใครที่มีทูเรนกระบี่และมี skin นี้ด้วยเรียกได้ว่าครบเซตกันเลยทีเดียว ได้ไปเลยครับสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป และเลื่อนลงมาจะเจอกับ skin ของ วาย โอ ที่เรียกได้ว่าอัดแน่นมากๆนะครับ Esteem Dimension Breaker และ Miracle นะครับ หรือ วาย โอ แต่งงานเนี่ยครบเซตเลยเอาไปเลยทั้งหมดนะครับ Violet Anime หรือ Dimension Breaker นี่ก็เป็นหนึ่งใน skin ตำนานที่หายากมากๆอีกตัว ซึ่งใครซื้อ ไอ ดี นี้คุณได้ไปเลยสำหรับ skin ตำนานตัวนี้ และเลื่อนลงมามี Miracle Skin ยอน Celestial Marksman นะครับหรือก็ยังมี Snow Festival และ Limited และ Supreme อีกมากมาย Esteem วูคองลิงทองยังมีเลยนะครับ Valentine skin ที่หายากที่สุดอย่าง Elsu Jazz Lover ได้ไปด้วยครับ Enzo Moonlight Esteem ของอารัม Limited ของ Emily Esteem ของ Turen Miracle Skin Burning Ember ของ Nataya เรียกได้ว่าในตระกูลสาย mage เนี่ยนี่เป็นหนึ่งใน skin ที่หายากมากๆอีกตัวเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ซื้อก็จะได้ไปเลย เมื่อเลื่อนลงมาจะเจอกับ skin limited จาก Valor Pass และ skin กิจกรรมต่างๆ Supreme ของซิล limited ของแวนนะครับ และ ไอ ดี นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเล่นตั้งแต่ซีซั่นของซีซั่นสองเลย สมัยเทนเชฟไนท์เลยนะครับ มีฮาโลวีนของ L'Oreal Supreme ของ Illumia Last มวยน้ำแข็ง และก็มวยเขียวที่เป็น skin ตำนานของ Last ที่หายากที่สุดนะครับสำหรับ Cybercore Knock It Out นะครับ แล้วก็ยังมี Limited ของ Yena Goddess of Luck ที่เรียกได้ว่ามีในส่วน Goddess of Luck ของ Emily แล้ว ยังมีของ Yena ด้วยเรียกได้ว่าครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ มีเรียวมะ Turning Swallow Strike หนึ่งใน skin ที่หายากที่สุดของเรียวมะ และก็หมดแล้วครับ ที่เหลือก็จะเป็นฮาโลวีนของเตี๋ยวเซียน แล้วก็เตี๋ยวเซียนแจกฟรี นะครับ Limited เอ ไอ Mate นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนจากล่างสุดขึ้นบนสุดให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่คือ skin ทั้ง สามร้อยสี่สิบแปด skin และ skin rare ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง ตัวที่คุณผู้ชมจะได้ไปจากการจ่ายแค่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ก็ต้องลองไปถามคุณดูครับว่าถามใจตัวเองดูว่า ถ้าเอาเงินจำนวนนี้ไปเติมเข้า ไอ ดี ตัวเองจะได้ของขนาดนี้ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับ เผลอๆเนี่ยเงินประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทจะหมดไปกับการดัน skin ตัวเดียวอย่าง Evo Wukong ให้เป็นเลเวลห้าครับ ดังนั้นการที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปแล้ว Wukong เป็นเวลห้าด้วย และ skin ตำนานตัวอื่นอีกเยอะแถม ไอ ดี นี้ดีแลกแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ และยังมีอดีต Glorious Ruler เป็นฉายาที่ติดตัวไปตลอดชีวิตอีก ใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปผมว่าคุ้มมากๆอย่างแน่นอนครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ทั้งหมด อ่ะ โอเค ชัดเจนทีนี้เรามาดูกันต่อในหมวดของ rune กันบ้างนะครับ rune ใน ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับก็พูดสั้นๆได้ใจความเลยก็คือครบทั้งเกม ROV สังเกตด้านบนนะครับ ชิ้นส่วน rune ยังเหลือ สี่แสน ชิ้นเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าภายภาคหน้าในอนาคตมี rune เลเวลสามแบบใหม่เข้ามา ใช้ชิ้นส่วนตรงนี้ซื้อได้อีกโคตรเยอะครับ และณตอนนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ เพราะมันมีหัวจรดเท้าครบทุกสาย ครบทุกชิ้นทุกแบบในเกมนี้เลย และช่อง rune ใน ไอ ดี นี้ด้วยความที่เพชรแดงเหลือ สี่หมื่น กว่าแน่นอนว่าช่อง rune สามสิบ ช่องครบแน่นอน ดังนั้น ไอ ดี นี้ถ้าคุณไปเอาเป็นตัวแข่งตัวอะไรก็ตาม rune จัดได้หมด แผนการเล่นคุณจะเป็นแบบไหนเล่นได้หมดครับ และถัดมาคือคลังของนะครับ ไอ ดี นี้ก็จะมีตราอัญเชิญ skin ต่างๆ ซึ่งใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็มาเลือกสรรกันเอาตามสะดวกเลยนะครับ ในส่วนนี้ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จะเป็นพวกอีโมจินะครับ เอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์สังหารของที่เป็นแบบแจกฟรีหรือว่าจาก Valor Pass อะไรอย่างเงี้ย ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีกเรียกได้ว่า ห้าร้อย กว่าเม็ดนะครับ เรียกได้ว่าสุ่มได้การันตีคริสตัลแดงชัวร์ๆสี่เม็ดอย่างแน่นอนสำหรับปริมาณขนาดนี้ และก็ยังมีบัตรเปลี่ยนชื่ออีก เก้า ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน สิบ ใบ ก็อาจจะต้องเติมเพื่อซื้ออีกใบหนึ่งเพื่อเปลี่ยน หรือจะไปสุ่มลอตเตอรี่หรือสุ่มกิจกรรมอื่นๆที่มันมี ของรางวัลเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็ได้เหมือนกันแค่เปิด Valor Pass ก็ได้แล้วอะนะครับที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะนะครับหินเลื่อนขั้น skin ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันคลังของนะ โอเคทีนี้ปิดท้ายกันไปด้วยปรับแต่งนะครับปรับแต่งมีในส่วนเอฟเฟกในการใช้อีโมจิประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีในส่วนเอฟเฟกต์วาร์ปน้อยครับประมาณนี้กดรับได้ในคลังของนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารแบบนี้เอฟเฟกต์ในการวิ่งแบบนี้ โอเคทั้งหมดทั้งมวลจบไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ rank ถูก re-season อยู่ที่ระดับ Diamond หนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับปัจจุบัน เป็นแพลตินัมหนึ่งอ่ะสำหรับใครที่ซื้อไอดีนี้ก็ราคาตามนี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ข้อมูลหัวจรดเท้าจะส่งมอบให้คุณทันทีในราคานี้เลยนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจอยากซื้อ ไอ ดี นี้แล้วก็ inbox มาได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกมนะครับลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้คุณใต้คลิปนี้จะติดต่อมาเติมคูปองหรือติดต่อมาซื้อ ไอ ดี ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ขอจบการรีวิว ไอ ดี ที่หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ